สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เครือข่ายเด็กเยาวชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดศรีสะเกษออกแถลงการแสดงความห่วงใยและเสนอแนะแนวทางเกี่ยวกับพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับใหม่ค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น สาม อาคารสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษ เครือข่ายเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับศูนย์พัฒนานโยบายสาธารณะจังหวัดศรีสะเกษ ได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นต่อการแก้ไขพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากกลุ่มเด็กเยาวชนและผู้ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยการจัดกระบวนการเรียนรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการดื่มแอลกอฮอล์และเปิดเวทีให้เด็กเยาวชนได้แสดงความคิดเห็นต่อการแก้ไขพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่าเป็นอย่างไรในประเด็นที่จะมีการแก้ไข ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เด็กและเยาวชนได้มีการระดมความคิดจากสิ่งที่เห็นในสภาพแวดล้อมปัจจุบันที่ยังมีกฎหมายควบคุมเรื่องดังกล่าวก็ยังมีเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ไม่น้อยถ้าหากจะมีการปลดล็อกหรือเพิ่มโอกาสการเข้าถึงอย่างสะดวกยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรซึ่งขณะนี้ร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรวาระสองขั้นการพิจารณาโดยคณะกรรมาธิการจากการรายงานของสื่อพบว่าร่างฉบับนี้อาจมีเนื้อหาที่ลดการควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นการขยายเวลาจำหน่ายการอนุญาตให้โฆษณาการปลดล็อกให้ดื่มในสถานที่ต่างๆที่เคยควบคุมเครือข่ายเด็กเยาวชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงเป็นตัวแทนขอแสดงความห่วงใยและเสนอแนะความเห็นต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีรวมถึงพรรคการเมืองทุกพรรคเพื่อปกป้องเด็กเยาวชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดังนี้ หนึ่ง การแก้ไขพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต้องไม่ทำให้ปัญหาผลกระทบเพิ่มจำนวนนักดื่มและเยาวชนกลายเป็นนักดื่มหน้าใหม่ซึ่งจะไปสร้างปัญหาสังคมและสุขภาพหากมีการจำหน่ายได้ตลอดเวลาอาจส่งผลกระทบให้เพื่อนเยาวชนกลายเป็นนักดื่มหน้าใหม่ได้ง่ายขึ้น สอง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสินค้าที่เสรีในการดื่มของบุคคล สามารถก่อให้เกิดความเสียหาย รวมถึงการละเมิดของบุคคลอื่นต่อเด็กเยาวชน เช่น การถูกล่วงละเมิดทางเพศ การเกิดอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับ การกระทำความรุนแรงทางร่างกาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงเป็นสินค้าที่รัฐบาลต้องควบคุม เพื่อลดการบริโภคให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เด็กเยาวชนมีความห่วงใยต่อเพื่อนเยาวชนด้วยกัน หากมีการจำหน่ายได้ตลอดเวลา และไม่มีการควบคุมสถานที่จำหน่ายและสถานที่ดื่ม จะทำให้เกิดการเข้าถึงได้ง่าย มีแนวโน้มส่งผลกระทบหลายด้านตามที่กล่าวมา สาม ในด้านการบริโภค ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ดื่มโดยตรงและผู้ที่อยู่รอบข้าง เพราะเกิดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และอย่างพบว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลให้ลูกมีปัญหาด้านอารมณ์ รวมถึงมีแนวโน้มกลายเป็นนักดื่มหน้าใหม่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งเห็นได้ว่าการดื่มแอลกอฮอล์บั่นทอนคุณภาพ บั่นทอนความสามารถในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีคุณภาพต่อสังคมของเด็กเยาวชน สี่ เครือข่ายเด็กเยาวชนและผู้ได้รับผลกระทบจังหวัดศรีสะเกษไม่ยอมรับการผ่อนปลนมาตรการ เช่น การขยายเวลาจำหน่าย หรือการโฆษณาที่เอื้อประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ โดยไม่มีความรับผิดชอบใดๆ และไม่สนับสนุนให้มีการขายแอลกอฮอล์แบบเครื่องขายอัตโนมัติ อยากให้ผู้จำหน่ายมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม มีการตรวจบัตรประชาชนเพื่อไม่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เด็กเยาวชน และอยากให้ผู้ประกอบการมีส่วนร่วมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดจากการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย การทลายทุนผูกขาดต้องไม่เอื้อประโยชน์ทุนรายใหญ่โดยอ้างรายย่อย เพราะเสมือนเป็นการเปิดทางรายใหญ่ที่ย่อยผูกขาดยิ่งขึ้นไปอีก ห้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญ เป็นผลกระทบที่ประชาชนทุกกลุ่มได้รับ โดยเฉพาะในด้านเศรษฐศาสตร์ เช่น การเกิดหนี้สินครัวเรือน เสียค่าเหล้าที่ไม่จำเป็น การเสียค่ารักษาพยาบาลจากการเจ็บป่วย เพราะการดื่มแอลกอฮอล์อาจจะทำให้ผู้ปกครองไม่มีเงินส่งเสียลูกๆเรียนหนังสือดี ขาดโอกาสทางการศึกษาได้ หก ด้านศาสนา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสินค้าที่ผิดหลักคำสอนของทุกศาสนา การรักษาศีลข้อ ห้า ในพุทธศาสนาสำคัญยิ่ง เพราะการดื่มสุราทำให้ขาดสติ จนเป็นเหตุให้ผิดศีลข้ออื่นๆ อาทิเช่น การผิดลูกเมีย การทะเลาะวิวาททำร้าย การลักขโมย ใช้วาจาหยาบคาย รวมไปถึงการฆ่าข่มขืน เจ็ด อยากให้รัฐบาลเน้นการควบคุมกฎหมายฉบับเดิมให้เข้มข้นมากกว่าที่จะแก้ไข อยากให้มีการควบคุมเวลาจำหน่าย ควบคุมสถานที่ดื่มขายเช่นเดิม แต่ขอให้รัฐบาลเพิ่มมาตรการควบคุมการบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวด ร้านค้าจำหน่ายใกล้บริเวณสถานศึกษา สถานที่ราชการ เพราะจะเกิดความเสี่ยงต่อเด็กเยาวชนและครอบครัวที่สูงขึ้น จึงเรียนมาเพื่อแสดงความห่วงใยและเสนอแนะความคิดเห็น ประกอบการตัดสินใจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี พิจารณาดำเนินการรับฟังความคิดเห็นประชาชนอย่างครอบคลุมรอบด้าน ก่อนจะมีการสรุปรายงานของคณะกรรมาธิการ เพราะหากแก้ไขแล้วอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อเด็กเยาวชน และเกิดปัญหาทางสังคม อยากให้ท่านช่วยปกป้องฟันเฟืองคนรุ่นใหม่ ที่สำคัญไม่ควรเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่ ควรคุ้มครองและปกป้องเด็กเยาวชน เพิ่มความรับผิดชอบต่อผู้ขาย ไม่เพิ่มปัญหาไม่เพิ่มคนดื่ม และผู้ได้รับผลกระทบต้องได้รับการเยียวยา ขอขอบพระคุณยิ่งณโอกาสนี้ค่ะ